สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถนะครับ เป็นรถแทรกเตอร์รุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น ครับผม มาพร้อมกับอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ ใบมีดดันดินหน้า ผานหลัง แล้วก็โรตารี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะ ซ่อมปรับสภาพตรวจเช็คให้นะครับ ให้พร้อมใช้งานนะครับผม เช็ครั่วเช็คอะไรให้ แล้วก็จะเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะครับผม สำหรับรายละเอียดการดาวก็ อยู่ที่นะครับ ดาว ดาวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับผมงวดย่อย สองพัน นะครับ แล้วก็งวดใหญ่อยู่ที่ แสนกับเจ็ดพันหกร้อยบาทนะครับผม ผ่อนนาน สูงสุด หก ปีนะครับพี่น้อง หรือ เจ็ดสิบสอง งวดครับ สภาพรถเดิมๆนะครับพี่น้อง สนใจก็ทักทายกันมาได้ครับผม รับรถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพี่น้อง อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งาน อ่าโรตารี่สวยครับพี่น้อง จุดต่อจุดต่อพ่วงนี้ก็จะทำการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับผมเพื่อ จะให้ติดตั้งอุปกรณ์ได้ง่ายนะครับผม ลมแรงมากครับลมหนาวมาดูคันต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคันต่อไปนะครับเป็นแทรกเตอร์รุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับผม ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นครับ ใบดันหน้าผานพวน แล้วก็โรตารี่ครับพี่น้อง สำหรับรายละเอียดการดาวก็อยู่ที่ รับรถนะ รับรถอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม งวดย่อย สองพัน งวดใหญ่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม อุปกรณ์ครบเซตครับ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานรับประกันสินค้านาน เก้า เดือนนะครับผม สนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง ก็สามารถทดลองขับได้นะครับผมมีสนามทดสอบให้ครับผม มาชมคันต่อไปนะครับผม รถเราเยอะครับพี่น้องพร้อมบริการ ให้พี่น้องทุกท่านนะครับผม ต่อไปนะครับคันต่อไปเป็น L สี่ศูนย์ หนึ่งแปด SP นะครับ คานบน อ่ามาดูรายละเอียดการผ่อนกันดาวนะครับผมว่าจะดาวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทครับผม รับรถอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาท ข้อดีของใบมีดคานบนนะครับ ก็สามารถ ข้ามคันนาเนาะได้ง่ายไม่ติดไม่ติด โครงใบมีดนะครับผม สำหรับ รายละเอียดการผ่อนก็งวดย่อย สองพัน ครับพี่น้อง แล้วก็งวดใหญ่อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับผม สนใจคันไหนก็ทักทายเข้ามาครับ สินค้า พร้อม พร้อมส่งครับ พร้อมส่งทุกรายการครับพี่น้อง ก่อนส่งมอบก็จะทำการตรวจเช็คให้ ก่อนส่ง โดยทีมงานช่าง ชมบรรยากาศรอบๆครับผม สนใจคันไหนทักทายกันเข้ามาครับผม สวยทุกคันครับผม ก็ยินดีบริการพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ก็เรียนเชิญดูรถได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ